สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ผมก็สแตม Power Ranger Talk นะครับผมรายการที่จะมาพูดคุยสาระเกี่ยวกับ Power Ranger นะฮะ แล้วก็อย่างเคยนะครับสำหรับรายการวันพุธ ก็คือรายการรีวิว Power Ranger Lightning Collection นั่นเองนะครับ นี่ฮะ วันนี้เรามารีวิว ผู้ชายคนนี้นะครับผม Power Ranger In Space Silver นั่นเองนะฮะ ตัวของ Power Ranger In Space เนี่ย เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะฮะ เป็นตัวแรมากๆนะครับผม เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยไม่มีวางขายนะฮะ มีจำหน่ายที่จีน มั้ง แล้วก็มีที่เอเชียนะฮะ ซึ่งก็ฝรั่งเขาก็กรีดการ์ดกันนะฮะ ที่ทำไมประเทศเขาไม่ขายแต่มาขายฝั่งเราก่อน ซึ่งอันนี้ก็ได้น้องท็อปนะฮะ วิรพลนิ่มคำนะครับผมจัดสรรหามาให้นะครับ ก็คนไหนสนใจ Power Ranger เนี่ย น้องท็อปก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถหาให้คุณได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเนี่ย น้องท็อปเขาหาให้ได้ ลองถามน้องท็อปดูก่อนก็ได้ว่ายังสั่งได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นของใหม่ๆเนี่ย ส่วนมากได้นะฮะ ถ้าเป็นของเก่าก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็มาเดี๋ยวเราจะแกะรีวิวกันนะฮะ อันนี้แกะไปแล้วนะฮะ เพิ่งแกะเมื่อกี้นั่นแหละ กรีดไปแล้ว แล้ววิดีโอมันสั่น มันไม่โฟกัส ผมก็เลยต้องอัดใหม่ครับ ประวัติของ Zhane เนี่ย เขาเป็นชาวดาว เค โอ สามสิบห้า นะฮะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับแอนดรอส แล้วก็ อ่า โคโลนนะฮะ ก็ตัวของ Zhane เนี่ยเขามีความสามารถในเรื่องของอ่าพลังจิตนะฮะ สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้เหมือนกับแอนโดสแล้วก็อ่าโคโลนั่นเอง ทั้งสามคนเนี่ยเป็นชาวดาว เค โอ สามสิบห้า นะครับผม ประวัติตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยเล่าเอาไว้แล้วนะฮะ ใน comic ที่มีชื่อว่า Power Ranger Countdown to Ruin นะครับผมไปเปิดฟังกันอีกรอบก็ได้นะฮะ เป็นการทบทวนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังเนี่ยก็ไปฟังนะฮะ มันมีการเล่าว่าทำไมอ่าแอนโดสแล้วก็ Zhane เนี่ยถึงมาเป็น Power Ranger in Space สองคนแรกในทีวีซีรีส์นะครับ ก็ตัวของ Zhane นะฮะเขาเป็น Silver Ranger คนแรกของอ่า Power Ranger ซีรีส์ฉบับอ่าทีวีซีรีส์ด้วยนะฮะ ก็เท่มากๆเลยนะฮะ ผมชอบการผูกเรื่องที่ทำให้ Zhane เนี่ยอ่าเขาเสียพลังนะครับผมในทีวีซีรีส์นะ เพราะว่าทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไอชุดชุดอันนี้ฮะ มันเป็นชุด prototype ทำให้พลังมันไม่เสถียร แต่ฝั่งของ อ่า Power Rangers in Space เนี่ย เขา เล่าว่าพลังเขารั่วไหลไปตอนที่เขารักษาตัวอยู่ในช่องแช่แข็งนะครับ ก็ดีนะผมชอบการผูกเรื่อง ทำให้ มันไม่ซ้ำซากดี แล้วก็ จริงๆเขาเนี่ยน่าจะเป็นนับเป็น In Space Ranger คนแรกของของเจนนี้เลยก็ได้นะฮะ เพราะว่า เขามารับช่วงต่อเนาะ แล้วก็เป็นคนแรกที่ได้รับการเรียกชื่อมารับอุปกรณ์นะครับเอาไม่เล่าต่อแล้ว เอาไปอ่าน ฟังสรุป comic กันอีกทีดีกว่านะฮะ มาดูรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็ทำรายละเอียดได้ดีนะฮะ สีเสือทำดีผมเห็นบางคนนะฮะ ตรงนี้จะไม่ดี ตรงตรงหน้ากากมันจะไม่ตรงนะฮะ แต่ตัวนี้ดีนะฮะ สวยมาก ไม่แย่เลย ก็เงยหน้าได้เท่านี้ นะครับ ก้มหน้าได้เท่านี้ หมุนหัวได้นะครับ ปกติ กล้ามเนื้อก็เป็น butterfly เหมือนเดิม แขน ชอบนะฮะ เป็นแบบนี้มัน มันเนียนดีเวลาขยับนะครับ แขนก็หมุนได้นะฮะ ขยับข้างหน้าข้างหลังแต่ขยับได้เยอะมาก ตัวนี้ขยับหลังได้เยอะสุดๆเลย ข้างหน้าก็ได้พอประมาณนะฮะ เพราะว่าติดตรงอกนะครับ แขนก็ขยับเป็น double joint นะฮะ ปกติเลย แล้วก็มีถุงมือกับมือ มือก็ขยับได้ สบายๆนะครับ ข้อมือของตัว พวก In Space เนี่ย ไม่ได้เป็นภาระนะฮะ ตรงข้อมือที่เป็นสีขาวๆพวกเนี้ย มันไม่ได้สูงจนเกิน จนกินอะไรล่ะ พื้นที่ถุงมือมีบ้างนิดหน่อยนะฮะ อย่างเงี้ย ก้มมาก็จะเห็น นิดนึงมันจะกด จริงๆมันกดได้อีก แต่ว่า พอ โอ้โห สว่าง เนี่ยฮะ พอ มันสูงใช่ไหม มันก็จะเหลืออีกนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เราก็ไม่ได้ไปกดไปบ่อยอยู่แล้วนะฮะ ก็เงยหน้าได้ ไหม ได้ นี่ เยอะนะฮะ ก้มได้ นี่ เอวหมุน ไม่ใช่เอวอก หมุนได้ปกตินะครับ ขากลางได้ปกติ นะฮะ เตะไปข้างหน้าได้ไหมได้ ข้างหลังเตะไม่ได้นะฮะ ติดตูด เป็นทุกตัวนะครับผม ไม่ใช่เฉพาะ Zhane ตัวนี้ก็เป็นนะฮะ ข้อขาล่ะ ข้อขาก็บิดได้ เตะปลายได้ งัดขึ้นได้นะฮะ รองเท้าบูทหมุนได้ ต้นขาหมุนได้ มา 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 มาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่สุดของ Power Ranger นะฮะ อื้อหือแน่นหรือเปล่าอ๋อโอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอ้โห แน่น แน่นเลย ดีเกินไปหรือเปล่า โอเค ได้แล้ว ต้องจัดนิดหน่อยนะ ตอนเริ่ม โอเค สีไม่ขาว โอเค หรือว่ามันสีเงินไม่รู้นะ มันก็เลยเลยขาวยาก จริงๆอาจจะขาวก็ได้แต่เราไม่เห็นนะฮะ แต่ที่ขยับเล่นเนี่ยโอเคเลย ดีนะฮะ ทั้งสองข้างไหม โอเค เรียกว่าเป็นของที่หลุดมาขายก่อน ได้คุณภาพดีนะฮะ รอยตามตัวก็มีพลาสติกเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็จะมีรอยเนาะ เพราะต้องประกบ แต่ว่าไม่รู้เพราะสีขาวหรือเปล่า มันก็เลยไม่ได้มีพลาสติกเกินออกมาให้เห็นได้ชัดมาก เหมือนตัวสี อ่า กาว ไม่ใช่กาโอ กาโอบูอ่ะ แล้วก็บูชาร์กเรนเจอร์นะฮะ ตัวนี้ก็ทำได้เนียนกว่า detail เข็มขัดก็ดี เหมือนเดิมนะครับ Power Ranger เขาจะชอบติดเข็มขัดสูง สูงขึ้นมาจากไงฮะ ผมว่ามันต้องลงมาต่ำกว่านี้สักนิดนึงมันจะพอดี แต่เขาเข้าใจได้นะฮะ เอาไว้ปิดพวกจอยตรงเอวอะ ที่เขาต้องประกอบเข้ามาเนาะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวที่สวย แล้วก็ไม่ คุณภาพไม่ต่ำเลยสำหรับของที่หลุดขายก่อนกำหนดนะฮะ มาดูของอื่นกันบ้างนะครับ โอ้เออนี่หัวนะฮะ หัวของ Zhane ก็เห็นไหมอืม ผมว่าหน้าเขาแก่ไปนิดนึง จะบอกว่ามองบางบางมุมอะเขาจะดูแก่ บางมุมก็ดูหนุ่มนะฮะ แล้วบวกกับผมสีขาวด้วย ในทีวีซีรีส์มันดูได้เว้ยว่าหน้าตาเขาแก่หรือหนุ่ม แต่พอทำเป็นของเล่นแล้วมันแยกยากนะฮะ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยแหละ ทำหน้าตาดีนะ รายละเอียดดีกว่าบางตัวที่ออกมานะครับ ก็เก็บคางเคิงอะไรพวกนี้ดีนะ ดีเลย มาเงยหน้าได้เท่านี้ โอ้โหไม่เห็นเลย เงยหน้าได้เท่านี้นะฮะ ก้มหน้าได้เท่านี้เพราะว่าติดคางนะครับ ก็เป็นอีกหัวหนึ่งที่ทำรายละเอียดได้ดี ผมเผมเนี่ยมีรายละเอียดทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่เนาะ เปลี่ยนกับ หืมแต่กึบ แล้วก็มีอาวุธมานะครับ อาวุธสองอย่างจำชื่อไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวต้องไปเปิดอีกที แต่ว่าอาวุธเท่นะ ผมชอบอาวุธเขามาก โอเค จากการใส่นะฮะทำให้สีถลอกแล้ว แต่ก็โอเค มันเป็นของเล่น มันก็ต้องถลอกได้บ้างแหละฮะเนาะ นี่ฮะ อาวุธเป็นปืน เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้อีกทีนะครับ เท่ โคตรเท่เลย นี่นะฮะ ยิงได้ ในเกมเนี่ยเขา ใครเล่นเกม Power Rangers Legacy War เนี่ย ผมว่า Zhane เนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีได้ ผิวไหวมากนะฮะ ถ้าโจมตีก็เท่ ถ้าวิ่งต่อสู้ การใช้อาวุธ อาวุธเท่หมดนะฮะ นี่เห็นไหม เท่โคตร ผม อ่า มันมี สปอยนิดนึง ใน comic เนี่ยมันจะมีตอนหนึ่งนะฮะ ที่ ลอร์ดดราก้อนเนี่ยเขาเคยไปชิงพลังของ Zhane จากจักรวาลหนึ่งมา แล้วก็เอามาทำเป็น Ranger Sentry นะฮะ ก็ชุด costume ในอวกาศแบบบินได้ โคตรเท่เลย อยากให้ Hasbro นะฮะ ถ้ากรุณานะครับ ช่วยทำ Ranger Sentry ออกมาเยอะๆนะฮะ อย่าให้มันเดียวดาย อย่ารี เอ็ม พี อาร์ มากนะฮะ ล่าสุดรี นัมปาร์คเวอร์ชั่นไม่แถมขวาน แต่แถมปืน ดับเพลิงมาให้ก็หงุดหงิดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าทำอีกนะฮะ ช่วยรบกวนทำ พวก Ranger Sentry สักทีนะครับ เพราะว่า comic มันออกมานานแล้วนะฮะ แล้วก็เพิ่งมี เพิ่งมีเลส ไอ้ไทแรนโนซอรัสเซนทรีตัวเดียวเองครับ โอ้ ข้อเสียนี้ มันสวยจริงๆนะ ไอ้อาวุธของเขาอันเนี้ยฮะ แต่ว่ามันใส่ยากจริงๆ เพราะว่ามือ เขาต้องมือมันหนีบอยู่ข้างล่าง เราต้องดันให้สุดนะฮะ ไม่งั้นมันก็จะหลุด เนี่ยมันมันเล็ก แล้วก็จะถลอก ถ้าเราดัน สีมันดำกับขาวอะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะถลอกมันก็ เลอะนะฮะ ใครมีตัวเนี้ยทำใจไว้ได้เลยนะ เพราะมันจะเลอะ สมมติใส่ยากใส่ยาก แต่ว่าสวย สวยจริงดูดาบเลย เนี่ยให้ดูดาบก่อน ดาบ เห็น เห็นไหมฮะ ดาบ สวยมาก ไม่ใช่โฟกัสหน้าผมฮะ โฟกัสดาบ เห็นปะ สี เป็นสีเงิน เป็นสีเงินนะฮะ แล้วก็ตัวอาวุธมันก็มันก็ เงินเงินดำๆอ่ะ สองสีเนี่ยสวยอยู่แล้วนะฮะ ชื่อ ไม่รู้เหมือนกัน จำโหมดไม่ได้ ก็เอาไว้เดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไม่ได้อะ เนอได้สักที ต้องถอดมือออกมาใส่นะฮะเราจะไปยัด ตอนใส่ไปแล้วเนี่ยยากมากๆนี่โคตรเท่ นี่เลย เห็นไหมฮะโคตรเท่เท่สุดๆ นี่เปรียบเทียบให้ดูนะฮะ มันจะกาง ข้างบนเนี่ยปืนมันจะมีอย่างนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดเวลาจะเปลี่ยนเป็นโหมดดาบมันก็จะกางลงมาประกบนะฮะกลายเป็นดาบแล้วก็มีแสงดาบออกมา สวยมาก สวยแบบตะโกนเลยผมชอบมากผมไม่กล้า แกะแล้วก็ไม่มีเวลานะฮะแต่ ผมก็ผิดหวังเอาตรงๆเลยนะที่ผมไม่แกะแพ็คเนี่ยจริงๆผมควรจะแกะตั้งแต่ตอนที่ผมทำ สรุปเขาดาวทูรูนแล้วนะฮะ แต่ผมกลัวไงกลัวว่าจะผิดหวังกับการเล่นตัวนี้นะครับก็เลยไม่เคยแกะ แต่ตอนนี้แกะแล้วนะฮะก็เลยรู้ว่าเออไม่ผิดหวังสวยจริงๆแล้วก็ มีนี่ฮะ effect part ไม่ผิดหวังเหมือนเดิม อันนี้ชอบชอบเลยเพราะว่ามันเอาไปติดกับไอ้นี่ กับอาวุธได้ แล้วมันไม่ทุเรศนะฮะ เนี่ยทำเป็นเอฟเฟกต์อาวุธได้ สวยสุดๆนะฮะ เรียกว่าผมชอบทุกอันเลย ตัวนี้สวยมากๆแล้วก็ มีมือให้มาอีกหนึ่งคู่นะฮะจะเป็นมือ อะไรล่ะเป็นมือกำหมัด ก็เป็นมือแบก คาราเต้นะฮะ เห็นไหม ก็ ข้อเสียมีอยู่นะครับผมก็คือตัวถุงมือเขาเนี่ย ตัวถุงมือเขานะฮะ สีมันจะเป็นการทาทับลงไป ทำให้สีถุงมือที่เป็นหลอมอย่างนี้ออกมาเนี่ยมันจะเข้มกว่านะครับ แต่ Power Ranger ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้น นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่า เห็นไหมฮะ ในรูปก็จะเห็นบ้างเนาะ มันไม่ได้ชัดหรอก เพราะว่าแสงมันสว่างนะฮะ แต่ก็จะเห็นได้อยู่ว่าเนี่ยสีมันจะอ่อนกว่า อันนี้มันจะ นวลกว่าครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้ มือข้างไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เพราะว่า มันก็เป็นแค่มือฟันธรรมดา ครับ ก็คิดว่าจบแล้วนะฮะ กับคลิปรีวิว Power Ranger Lightning Collection In Space Ranger นะฮะ ผมยังเหลือ อ่า Zhane อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น อ่า ไซโคซิลเวอร์นะฮะ ซึ่งอันนั้นก็สวยเหมือนกัน ก็เดี๋ยว คงจะแกะเร็วๆนี้แหละ จะทยอยรีบๆแกะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตัวใหม่มาเนี่ย มันก็จะดองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จะพยายามจะเคลียร์ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดู แล้วผมก็จะได้เอาไปเล่นได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk นะครับ สำหรับวันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อนจะมาอัปเดตข่าว Power Ranger ให้เพื่อนๆฟังกัน อย่างทุกวัน ที่มันมีข่าวให้อัปเดตอย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ